ดังใน TikTok มากๆ
ใช่เห็นบอกว่าอธิษฐานใน TikTok แล้ว
ใช่สำเร็จผล
สัมฤทธิ์ผลเลยหลวงพ่อทรมานกายหรือหลวงพ่อผอม
มีอายุคือ100 ปีเลยพี่แสงแรงมากอันนี้คือมีหลายสี
100 ปี ฮะ อ่า
พอมีหลายสีเอกข้างๆเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาเลย
อ๋อ
หลวงพ่อหินเนี่ย
ครับ
ก็คือแสงเยอะมากไปแบบรัศมีแบบเยอะมากอะมากกว่าทุกองค์ที่อยู่ในนี้เลยนะแล้วพอมาอ่านประวัติโอ้โห
อืม ใช่
1,200 ปี
1,200 ปี
รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องโจ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่โน สวัสดีนะคะทุกคนพบกับรายการอีจุ๊มูเด็ดนะคะที่จะพาไปมูในที่เด็ดๆแบบไม่มีกั๊กในแบบฉบับแบบจุนะคะ
ครับ ใช่
วันนี้พบกันที่วัด
โพธารามครับอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาท
โอเคก่อนอื่นที่เราจะไปพบหรือมูในวัดนี้เดี๋ยวขอแนะนำพิธีกรข้างๆจุก่อนนะคะ
ครับ <chuckles>
อันนี้คือ
พี่นุ NK ครับผม
จุอีจุนะคะ
ฮะ
<laughs> เราก็เลยต้องมีอีจุด้วยตามพ่วงเนาะวัดนี้พี่นุ
<laughs> ครับ ครับ
คือ จากเริ่มเรื่องว่าทำไมจุถึงเลือกวัดนี้เพราะว่าดังใน
อ่า
TikTok มากๆ
ใช่เห็นบอกว่าอธิษฐานใน TikTok แล้ว
ใช่
สำเร็จ
สำเร็จผล
สัมฤทธิ์ผลเลยครับ
ซึ่งวัดนี้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปมูพร้อมๆกันค่ะ
ครับไปครับ
EP นี้นะคะเราพาทุกคนมาที่จังหวัดชัยนาทค่ะวัดโพธารามนะคะ วัดนี้นะคะไฮไลท์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนจะต้องพามูกันเลยก็คือหลวงพ่อทรมานกายหรือเราเรียกกันอีกอย่างว่าหลวงพ่อผอมนะคะอายุเนี่ยประมาณ100 ปีเลยนะคะ ตอนนี้เป็นกระแสดังมากในโซเชียลนะคะจูเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ทนกระแสแรงไม่ได้จึงต้องมามูกันนะคะ เรื่องการขอพรนะคะส่วนใหญ่เนี่ยจะประสบความสำเร็จมากๆนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของสุขภาพเพราะเคยมีคนตั้งจิตอธิษฐานถึงหลวงพ่อผอมขอให้หายป่วยจากอาการโคม่าแล้วหายราวกับปาฏิหาริย์จึงเกิดความศักดิ์สิทธิ์และศรัทธาและจากตัวจูเองที่ได้มาสักการะบูชาบอกได้เลยนะคะว่าท่านศักดิ์สิทธิ์มากๆจริงๆแสงนี่คือจะบอกได้ว่าครบสีจริงๆนะคะมีประกายออกมาจากตัวท่านแรงมากๆค่ะสำหรับสายมูของพวกเรานะคะต้องมาขอพรกันให้ได้นะคะ นอกจากนี้บริเวณวัดยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกอย่างเยอะเลยค่ะ แล้วเราจะมีอะไรมูแบบไหนเดี๋ยวเราไปมูพร้อมๆกันเลยนะคะ เข้ามาจุดแรกนะพี่หนูเดินเข้ามาจากตัววัดเลยขับรถมา
ครับ ใช่ตรงที่จอดรถเจอเลย
ก็จะเจอใครเอ่ย
เจอหลวงพ่อทรมานกายหรือหลวงพ่อผอมที่ชาวบ้านเรียกกันนั่นเองนะครับ
อืม อืม
ก็เป็นพระพุทธรูปเนาะจะเรียกว่าเป็นพระพุทธรูปไหม
เป็นพระพุทธรูปก็ได้เพราะว่าอย่างนี้
เนาะ
พอตอนที่จู search ใช่ไหมจูก็เห็นจากในแค่ในเว็บในภาพอ่ะก็เห็นเป็นเหมือนพระพุทธรูปเลยแต่ไม่แน่ใจแต่ปรากฏว่าเขาดังมากไงพอดังปุ๊บก็โอ้โหเลยลองดูแล้วเขาก็บอกว่ามีอายุคือ100
ครับ อ่า ครับ
ปีเลยพี่
100 ปี
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยอยากพามามูว่าจริงไม่จริง
ใช่ ครับ
พอเรามาถึงวัดสุดๆพี่นุ
ภาพที่จูเห็นภาพแรกที่มองหลวงพ่อแล้วเห็นเป็นยังไง
อันดับแรกเลยนะคือแสงแรงมากปกตินะไปวัดอื่นอ่ะหมายถึงว่าพระพุทธรูปท่านก็จะมีแสงอยู่แล้วนะพี่
ครับ อืม ครับ อ่า
แต่ว่าแสงของท่านอ่ะจะไม่ได้เยอะแบบนี้
ฮะ
อันนี้คือมีหลายสี
อ่า
พอมีหลายสีเอกข้างๆหมายถึงว่าจาก
ข้างๆตรงรูป
ตรง ใช่ก็มีเป็นพระพุทธรูปเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาเลย
หลวงพ่อ อ๋อ
เลยจะบอกว่าโอ้โหไม่แปลกใจที่ทำไม
ครับ
แค่ดูจากภาพแล้วขอจาก
จากในโทรศัพท์ในสื่อยังได้พรเลย
ในสื่อ ในสื่อ ใช่แต่สายมูอย่างเราก็ไม่ควรพลาดต้องมาขอด้วยตัวเอง
ครับ
เน้นเรื่องสุขภาพ
สุขภาพเนาะ
นะคะโชคลาภ หลวงพ่อผอมเนาะเรียกหลวงพ่อผอมต้องจัดเลยนะคะสำหรับที่นี่
ครับ
แต่นอกจากหลวงพ่อผอมแล้วยังมีอีกหลายที่ที่น่ามู
ที่หน้าหมูในวัดนี้
ใช่เดี๋ยวจูกับพี่นุจะพาไปมู
เดี๋ยวพาไปดูครับเดี๋ยวพาไปมูเดี๋ยวไปถ่าย
ค่ะ ใกล้ๆ
ใกล้ๆหลวงพ่อผอมกันไป เชิญครับ โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เป็นไงบ้างพี่นุ
ก็ ดีครับรู้สึก ไหว้แล้วรู้สึกสบายใจรู้สึกดี รู้สึกเย็น
ถ้าพี่นุเห็นแบบที่จูเห็นนะ
ครับ ครับ
พี่นุจะแบบ
อืม
อลังการคือ
ใช่ไหม
บอกเลยว่าทุกคนต้องมาเลยขนาดพี่นุแบบ ยังรู้สึกอ่ะ
เนาะ รู้สึกครับรู้สึกแบบพอไหว้แล้วรู้สึกเย็นรู้สึกสบายใจ
อืม
รู้สึกเหมือนได้รับพรเนาะ
อืม
เออเราขอพรเราก็ อยากให้สำเร็จอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็รู้สึกดีครับเดี๋ยวพาไปจุดต่อไปเนาะ
อืมไป
เดี๋ยวจูจะพาไปดู พาไปชมหลวงพ่อหินนะครับอยู่ในศาลาของที่วัดอยู่กลางวัดเลยนะครับก็มีจุดบูชาอีกจุดหนึ่ง
ที่วัด ใช่อันนี้ก็สำคัญ ได้ไปกันค่ะ
ไปกันครับ
แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะที่คนที่มาวัดนี้นะคะไม่ควรพลาดเลยก็คือพี่นุ
ครับ หลวงพ่อหินครับเดินเข้ามาจากตรงองค์หลวงพ่อผอมนิดเดียวก็ ถึงวิหารหลวงพ่อหินเลยนะครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง
ครับ ว่าเด็ดแค่ไหน
ใช่ค่ะ
ไปครับ ก็ได้กราบหลวงพ่อแล้วนะครับรู้สึกดีมากเลยแล้วก็เขาบอกว่าพระพุทธรูปองค์นี้จุอายุกว่า 1,200 ปีเลยนะครับเป็นพระพุทธรูปสมัยทวารวดี หลวงพ่อหิน ครับแล้วอันนี้จุเห็นอะไรบ้าง
โอ้อย่างที่บอกเลยนะพอจูเดินเข้ามาพี่
ครับ
องค์หลวงพ่อหินเนี่ย
ครับ
ก็คือแสงเยอะมากไปแบบรัศมีแบบเยอะมากอะมากกว่าทุกองค์ที่อยู่ในนี้เลยนะหมายถึงว่าทุกองค์ไม่ใช่ไม่มีนะคะมีแต่ว่าของท่านเนี่ยก็คือเปล่งแสงมากกว่าอันอื่นแล้วพอมาอ่านประวัติโอ้โห1,200
อืม ครับ ครับ ใช่
ปีก็เข้าใจได้ว่าทำไม
1,200 ปี เนาะ
ท่านถึงเปล่งแสงมากขนาดนี้
ใช่
สายมู ที่ดูรายการอีจุห้ามพลาดเลยตรงนี้นะ
ห้ามพลาดเด็ดขาดเนาะตรงนี้เลย
พี่นูรู้สึกไหมว่าเป็นไง
ใช่รู้สึกดีครับ รู้สึกไหว้แล้วแบบ
เหงื่อแตกเลยนะรู้สึกดี <laughs>
<laughs> ครับ
แนะนำนะคะจุดนี้ควรต้องมาค่ะ
ใช่ในนี้ก็จะมีองค์พระเกจิต่างๆที่ประดิษฐานอยู่ที่นี่ด้วยนะครับมีหลวงพ่อฤาษีลิงดำมีรูปหลวงปู่ศุขนะครับแล้วก็หลวงพ่อพระสิทธิชัยเป็นเจ้าอาวาสวัดโพธารามรูปที่14ตั้งอยู่ที่นี่ด้วยนะครับแล้วก็
ต่างๆ
ไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลเนาะตรงนี้นะจูเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยว
ขอเรื่องอะไรได้บ้าง
ที่นี่ใช่ไหมคะก็เน้นเรื่องความเป็นสิริมงคลเพราะเนื่องจากว่าแสง
ใช่ อ่า
แรงหมายถึงว่าแสงที่เป็นออร่าสีขาวทองเนี่ยค่อนข้างแรง
ใช่
คราวนี้พอแรงปุ๊บอ่ะก็จะเน้นเรื่องความเป็นสิริมงคลใครที่รู้สึกว่าตอนนี้รู้สึกแบบมัวหมอง
ครับ อ่า
เครียดติดขัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เข้ามาเพื่อขอความเป็นสิริมงคลกับหลวงพ่อหินได้
ครับ เนาะกับหลวงพ่อ ครับ
ค่ะ
ได้แล้วก็เดี๋ยวจุดที่3เราจะพาไปตรงไหนเดี๋ยวตามไปดูกัน
เดี๋ยวไปดูกัน
เชิญครับ ก็ตรงนี้นะครับน้องจุเป็นอีกจุดหนึ่งที่คนที่อยากทำบุญในเรื่องของโลงศพนะครับเพื่อต่อชะตาสะเดาะเคราะห์อะไรต่างๆนะครับแล้วก็อีก
อืม อืม บริจาคข้าวทำบุญเกี่ยวกับข้าวสารนะคะเพื่อให้แบบตัวเองมีกินมีใช้ไม่หมดนะคะตรงนี้ก็เป็นส่วนที่ต้องควรมาทำบุญแหละ
บริจาค มีกินมีใช้ ครับ
เพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลกับตัวเราด้วยแล้วก็เขาบอกว่าการถวายโลงศพคือสุดยอดแห่งบุญ
อ่า สุดยอดแห่งบุญนะครับให้โดยไม่หวังผลตอบแทนอะไรเลย
เออ ใช่ใช่
นะครับเป็นโลงต่อชะตา
ใช่
ใครที่ดวงตกคิดว่าแบบ มารู้สึกไม่ค่อยดี ลองมาทำบุญแบบนี้ดูครับเพื่อจะได้รับอะไรดีๆกลับไปนะครับ
มาเลยค่ะ ใช่ทำบุญลงศพเสร็จนะคะที่ต่อไปก็คือเป็นที่ที่เรารอมาแล้วแหละทั้งวัน
อ่า <laughs> ครับ
<laughs> เพราะว่าสายมูจะต้องมีวัตถุมงคลเดี๋ยวเราไปดูวัตถุมงคลกันค่ะ
ใช่ครับ ครับของหลวงพ่อผอมที่นี่เองนะครับเชิญเลยครับ
ตะกี้ <laughs> ลืมถามพี่นุ
ครับ
พอดีกำลังจะแบบถามว่าพี่ไปทำอะไรมาแป๊บเดียวเองจุ๊ไปเดินดูทางนู้น
ครับ
มีทองเลยแต่พอดีตอนนั้นเห็นพี่นุกำลังบริจาคโลงศพกันอยู่นะคะไปทำอะไรมา
ใช่ ครับ ให้ ให้หลวงพ่อลงณหน้าทองให้
อ๋อที่นี่สายมูมีนะหน้าทองด้วยนะคะ
ครับ แล้วก็มีณ จับเงินจับทองด้วย
อ๋อ
ต่อชะตา
อ๋อ
นะครับ
ไหนพี่นุดูหน่อย เห็นเขาบอกว่าท่านเจ้าอาวาสที่นี่หลวงพี่อะนะคะเขาบอกว่าเขาอะเป็นเหมือนลูกศิษย์ของ
นะ ครับ
หลวงพ่อรอง
ครับ
วัดวิเวกวายุพัฒน์ที่
วายุพัฒน์ อยุธยา
อยุธยา
ครับผม
คือคราวที่แล้วที่จูมาลองแบบ
ครับ
มาเนี่ยมีคนเขาบอกว่าเขาไป ลงอย่างเงี้ยกับหลวงพ่อรองมา
ไปลงอย่างนี้มา
ก็
อ๋อ
แบบเดียวกันเลยนะพี่เห็นแสงแบบเดียวกันเลย
ครับ แล้วอันนี้เห็นอะไรพี่บ้างพอทำแล้ว
ก็เห็นเป็นแสงครอบลงมาเลย
เออ เหรอ
แต่ว่าแอบเดินมาปุ๊บแล้วมาดูตอนที่พี่เขากำลังทำอยู่เพราะตอนนั้นจูเดินไปตรงอื่นมาพอมาเห็นปุ๊บโอ้ดี
ครับ เออ
วัดนี้ไม่ควรพลาดอีกจุดหนึ่ง
ครับ นะฮะกลับมากราบนมัสการหลวงพ่อได้เลยแล้วก็
ใช่ใช
ขอหลวง่พ่อ จัดให้แบบนี้เลยจัดมูให้ปังๆแบบนี้เลยนะครับ
เต็ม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 
โอเคแล้วก็หลวงพ่อท่านเป็นลูกศิษย์อีกพระอีกรูปหนึ่งฮะเกจิอีกท่านหนึ่งคือหลวงพ่อนิ่มวัดพุทธมงคล
อ๋อเหรอ อ๋อ
ก็เดี๋ยวนี่เดี๋ยวเราไปดูวัตถุมงคลของวัดนี้กันว่ามีอะไรบ้างนะครับน้องจูเห็นอะไรบ้างเชิญครับ
เดี๋ยวเราไปมูกันดีกว่า
เหมือนกันนี่แหละเขาไปตั้งไว้ลูกค้าไปตั้งกรอบมันแตก
อ๋อเหมือนกัน อ่า
แบบที่เป็นแบบอย่างเงี้ย
ใช่ แต่รุ่นที่จูเช่าไปก็มีแล้วใช่ไหม
ใช่ก็คือรุ่นหนึ่ง
อ่า โอเค
รุ่นแรก
ได้
หรือไม่ก็อันนั้น
หลวงพ่อผอม
สีนี้สวยนะอันนี้ชนะมาเหรอคะ
แต่เขาไปเขาประกวดได้ที่หนึ่ง
อ๋อเนี่ยเหรอ
อ๋อ
อ๋อเออจริงเขาได้ประกวดได้ที่หนึ่งจริง
องค์บนองค์ใหญ่ องค์ใหญ่ด้านบน
องค์โตกว่านี้
อ่า
อ๋ออันนั้นคือรุ่นแรกอ๋อ
ดูใช่
นี่ไง
5,000
รุ่นแรกดี
<laughs>
5,000
ไม่งั้นไม่เช่าอันนั้นรุ่นแรกเหมือนกันรุ่นแรกดี
อืม
ได้
อันนั้นเป็น
มีทุกอย่างรุ่นเดียวกัน
รุ่นนี้นี่รุ่นกฐิน
อ๋อ
รวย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 
เป็นไงกันบ้างคะ ก็คือวัดนี้เนาะถ้าเกิดสายมู
ครับ
สายแบบเนี่ยมูก็มูเต็มเลย แล้วก็เสริมความเป็นสิริมงคลไหว้หลวงพ่อผอม
ครับ
ก็เป็นเพิ่มความสิริมงคลแล้วก็ด้านแบบสุขภาพ
ใช่
ครบในวัดเดียว ใครที่เป็นสายมูไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะคะสำหรับวัดนี้
อา ครับ
ก่อนที่เราจะลากันไป ทุกคนกด ติดตามเนาะกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย
อา แจ้งเตือนด้วยเวลาเรามีคลิปใหม่ต่อไปจะได้ เตือนท่านเลยนะครับว่าคลิปใหม่ของอีจุมาแล้ว <laughs> ครับ
ใช่ และที่ขาดไม่ได้วันนี้เรามีสปอนเซอร์มานะ
ครับ <laughs> ครับ
<laughs> เราต้องให้เขาเราต้องขอบคุณนะ ยังไงช่วงนี้อยากขอบคุณนะคะสปอนเซอร์ดีๆนะคะพี่
ครับ ผมนุ NK ครับขายรถมือสองอยู่ที่จังหวัดอ่างทองครับผม รถอยากได้รถมือสองคุณภาพดีนะครับสามารถติดต่อได้ที่เพจ NK Car Center เลยครับ จังหวัดอ่างทอง
มีช่องทางติดต่อ
ครับ
ในเพจได้เลยนะคะสำหรับคนที่อยากติดต่อแล้วก็อยากได้รถมือสองที่คุณภาพดีอย่าลืม
ครับผม ครับ ครับ
NK Car Center นะคะ
รับรองคุณภาพครับผม
แต่ก่อนอื่นจะลากันนะคะ
ครับ
เรื่องราวที่เราได้เสนอเนาะมันก็เป็นความเชื่อเพราะฉะนั้นทุกคนต้องใช้
อา วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ใช่มันเป็นความเชื่อของจุส่วนตัวเป็นความเชื่อของพี่นุส่วนตัวก็สำหรับ
ครับ
EP ต่อไปเราจะไปที่วัดไหน
ครับไปมูที่วัดไหนที่เด็ดๆอีกนะครับรอติดตามชมได้เลยครับ
ใน EP ถัดไปนะคะวันนี้จุกับพี่นุนะคะจะขอตัวลาไปก่อน
ครับผม ครับผม
สวัสดีนะคัะ
สวัสดีคร บ